จุดนี้คือบริเวณริมคลองรางไผ่นะที่สำนักงานเขตบางบอนมาปรับปรุงภูมิทัศน์ตอนนี้เอ่อ เรือได้ขุดดินจากในคลองแล้วก็มาลงบริเวณชายฝั่ง ติดกำแพงตลอดแนวแล้ว นะดินตรงนี้เริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปสำนักงานเขตก็จะเอาต้นไม้มาปลูกนะเป็นจุดๆให้ตลอดแนวเพื่อให้ปรับปรุงริมคลองให้มันดูสวยงามนะตลอดไม้ตลอดทางด้านอันด้านหลังนี้ด้วยฮะ ด้านหลังนี้ ซึ่งตอนนี้สำนักงานเขตก็ได้ทาสีราวกันตกเรียบร้อยแล้วสะพานได้ปรับปรุงแล้วเหลือแต่ปรับปรุงภูมิทัศน์ต้นไม้อะไรต่างๆตลอดแนวที่จะยาวไปจะออกบางบอนซีด้านนู้นนะครับ ส่วนทางน้ำก็น้ำก็ไหลสะอาดน้ำไหลดีขึ้นนะเนื่องจากเราขุดน้ำให้ในน้ำลึกขึ้นนะตรงนี้เดี๋ยวจะลงต้นไม้จะสวยงามครับขอบคุณมากครับ ตลอดแนวแล้วครับ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เราจะปรับปรุงภูมิทัศน์เพราะตอนนี้เราได้ เอาดินในคลองมาถมเรียบร้อยแล้วก็คงจะมีการปรับปรุง ปลูกต้นไม้ให้สวยงามต่อตลอดแนว ตอนนี้พอดินมันแน่นก็นะดินนี่จะไม่ไหลลงคลองแล้ว
ไม่ไม่ลง มันเข้านี่เข้านี่ก่อน
วันนี้สำนักงานเขตบางบอน
ลงนี่ก่อน
ลงมาตรวจสภาพทางน้ำคลองรางไผ่ปรับดูจะปรับภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งคลอง
กลัวเข้าเครื่องอย่างเดียวแหละผมไม่กลัวอะไรหรอกเอาน้ำเข้าแล้วอ่ะ
ในคลองตอนนี้ สำนักงานเขตบางบอนได้ใช้เรือขุดลอกคลองไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวขากลับจะขุดลอก เติมในจุดที่ยัง ดินยังไม่เต็มนะครับคือสภาพที่เราลอกคลองเสร็จแล้วทำให้ทางน้ำเดินสะดวกขึ้นดีขึ้นนะครับ ขยะอะไรต่างๆในบริเวณคลองก็ดีขึ้น ชาวบ้านก็ ดีใจที่สำนักงานเขตบางบอนได้มาดูแลในคลองหลังนี้ ซึ่งคลองตรงนี้เองเอ่อเดี๋ยวจะเชิญผู้ว่า กรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองท่านมาเปิดคลองเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ผ่านมานี่ได้รับการสนับสนุน จากท่าน รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านศักดิ์ชัยบุญมาท่านได้มาตรวจกำกับควบคุมดูแลอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับทำให้ สำนักงานเขตดำเนินการตรงกับวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ท่าน อยากจะได้และก็ชาวบ้านอยากจะได้ให้เต็มรูปแบบนะครับ หลังจากเราปลูกต้นไม้สองฝั่งคลอง เสร็จแล้วก็ คิดว่าบริเวณภูมิทัศน์ริมคลองนี้จะเป็นที่สวยงามและก็เป็นจุดนำร่องจุดหนึ่งในการพัฒนาคลองอื่นๆต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะ ผู้อำนวยการเขตบางบอนท่านบวรศรีนิยมตรง พร้อมด้วยท่านอริยาเพ็งประเสริฐ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต นำทีมคณะผู้บริหารเขตและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ริมคลองรางไผ่ เพื่อเตรียมการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ปัจจุบันนะคะเขตบางบอนอยู่ระหว่างดำเนินการ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณริมคลองรางไผ่ ตั้งแต่ถนนบางบอนสี่ถึงถนนบางบอนห้า ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร ให้มีความสวยงาม และเป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งมีแนวคิดที่จะพัฒนาเส้นทางเลียบคลองรางไผ่ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยจัดกิจกรรมประกวดการแต่งแต้ม เติมสีสันบริเวณกำแพงให้สวยงาม เพิ่มชีวิตชีวาให้กับคลองรางไผ่ สร้างบรรยากาศความสวยงาม ลดความเสี่ยงในจุดเปลี่ยวหรือจุดอับสายตา ซึ่งจุดนี้นะคะเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จ จะเป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ในรูปแบบเส้นทางปั่นจักรยาน สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เยี่ยมชมวิถีชีวิตผู้คนริมคลอง ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ